สวัสดีค่ะวันนี้วันนี้จะมาให้เคล็ดลับนะคะ วิธีเลือกนะคะสิ่งที่เราจะทำอะไรดีนะคะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะแน่นอนว่าสำหรับบางคนนะคะรายได้ทางเดียวนะมันไม่พอนะคะวันนี้ก็เลยอยากแนะนำว่าจริงๆแล้วในเศรษฐกิจแบบนี้นะเรามีโอกาสที่จะทำอะไรได้มากกว่าอย่างเดียวถูกไหมมันมีโอกาสเยอะแยะเลยนะคะแต่ ก่อนที่ทุกคนจะเลือกอะไรที่มาทำเนี่ยวันนี้อยากจะให้เคล็ดลับในการเลือกนะคะให้ ตระหนักรู้เสมอว่าสิ่งที่เราลงมือทำน่ะมันเป็นเพียงการขยายความสุขของเราเท่านั้นเองเราต้องมีความสุขกับสิ่งที่เราทำเราต้องชอบมันก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเรานะคะลงมือทำอะไรก็ตามแล้วเราหวังว่า มันจะมีความสุขตอนท้ายตอนที่เราประสบความสำเร็จแล้ว เราจะไม่มีทางประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าตลอดเส้นทางเราจะ ส่งพลังงานแบบขาดแคลนออกไปเราจะคาดหวังเราจะแต่ละวันเราจะคอยดูว่าเออเรามีผลผลตอบรับยังไงนะคะแล้วเมื่อมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเนี่ยเราจะ รู้สึกว่ามันท้อแท้มันเหนื่อยหน่ายมันเบื่อนะคะเพราะฉะนั้นจงหาสิ่งที่มันมาขยายความสุขเราอะทำในสิ่งที่เราชอบมันจริงๆแล้ว มันมันแค่ได้ทำเราก็มีความสุขแล้วอะแล้วเราจะทำมันได้เรื่อยๆนะคะโอเควันนี้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ